นบ่ นี่ ปลาหมอคางดำของแท้ บางคนบ่ฮู้ นี่ล่ะ เออ ป๊าด พี่น้อง พี่น้อง ปลาหมอ พี่น้อง ปลาหมอ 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 โอ้ย นี่ เบิ่ง นี่ นี่ เห็นบ่ บ่ต้องบอกนะว่าปลาหมออีหยังนี่ โอ้ย มันบืนมานี่ โตน้อยๆ หนึ่ง ก็ฮู้จักสีกันเนาะสู ออกแม่แพร่ลูกให้ชาวประมงเขา ชิบหายไปเบิด กินปูกินปลา กินไข่ปลา กินฮอดพืชนิดเดียวเนี่ย กินฮอดสัตว์ เงืดเงืดเด้ นี่ ไอ้ นี่เห็นบ่ ปลาหมอคางดำ ของแท้เด้นี่ นี่ นี่ปลาหมอคางดำของแท้ เออ นี่ละเบิ่ง นี่ละปลาหมอคางดำของแท้ บางคนอาจสิบ่ฮู้ว่าปลาหมอคางดำแบบใด นี่ละคือว่าปลาหมอคางดำ เออ อู้ หลายตัวมื้อนี้ พอได้ป่นอยู่ดอกพี่ นี่เห็นบ่ นี่ ปลาหมอคางดำ นี่พี่น้อง เห็นบ่ ปลาหมอคางดำ หลายตัวเติบ หลายตัวเติบพี่น้องพี่ ตัว โอ้ย ตัวนี้อ้วนเลย ตึบ อ้วนตึบเลย อู้ หลายตัว หลายตัว พี่ อีสา ปลาหมอคางดำ บางคนว่าบ่ ว่าปลาหมอคางดำเป็นแบบใด ตัวน้อยๆ นี่ก็ฮู้จักไอ้สีกันนิดเดียวนี่ อู้ ออกแม่แพร่ลูกว่าซั่นบัดนี้ เออ เฮ็ดให้ชาวประมงเขาเดือดร้อนบ่มึง เดี๋ยวกูสิเอาไปปิ้งเอง ปลาหมอคางดำ ปลาหมอคางดำนี่ หลายตัวอยู่ พู้น พู้น มันไปอะ มันไปเก่งแฮงเด้ เออ เพิ่นนี่ อยู่ทางไหนน้ำก่อย อยู่ทางน้ำจืด อยู่ทางไหนน้ำเค็ม มันก็แพร่หลายแล้ว ก็จะไปปิ้งเบิ่ง เก่งแฮงติมึง เอ๊ะ โพดโอ้โห พี่ เฮ้ย หลายเติบอยู่ เข้ามา ก็ขอบคุณหลายๆ หวัดดีเด้อครับเด้อ สิไปปิ้งก่อนปะนี่